มาดูคลิปของคนไทยกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ที่นั่งกันอยู่นี้น่าจะประมาณ 10 คน เขาบอกว่ากลุ่มคนไทยถูกทหารรักษาดินแดนกัมพูชาควบคุมตัวได้บริเวณหลังวัดชัย เมืองปอยเปตหลังลักลอบข้ามแดนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เมืองไทยเนี่ยน่าจะสบายที่สุดแล้วนะ ผมว่านะ ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมว่าเมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้วนะ ไม่มีที่ไหนในโลกจะสบายเท่าเมืองไทยแล้วนะ อาหารการกินก็เพียบพร้อม ถ้าขยันงานก็มีเยอะแยะ มันก็แล้วแต่คนนะครับ ที่จะคิดแบบนี้ สำหรับผมเนี่ย ผมขออยู่เมืองไทยดีกว่า แต่ถ้าคนกลุ่มนี้ที่เขาไปกัมพูชาลักลอบเข้าไปเขมร มีเรื่องเดียวนะครับ คือสแกมเมอร์ หาเงินง่าย หลอกลวง แล้วคุณคิดดูนะครับ คุณหลอกลวงเขา คนที่เขาบริสุทธิ์ เงินของเขาที่เก็บสะสมมา คุณหลอกเอาไป แล้วเขาจะคิดยังไง เขาจะอยู่ยังไง คิดถึงใจเขาใจเราบ้างนะครับ อย่าหาทำเลย พวกสแกมเมอร์เนี่ย หลอกลวงมันง่ายก็จริง แต่ว่ามันเป็นเวรกรรมนะ ไม่รู้จะไปกันทำไม มีเรื่องเดียวแค่นั้นแหละนะ คือสแกมเมอร์นะครับ ถ้าไปหางานที่เขมรน่ะ เมืองไทยอ่ะงานดีกว่าเยอะแยะ ที่เขมรมีงานอะไร ค่าแรงก็ถูก นอกจากคุณจะเป็นเจ้าของเอง อย่าหาทำนะครับ เนี่ย เผลอๆนะครับ มันจับได้มันก็เอามาเรียกร้องเป็นตัวประกัน ต่อรองกับบ้านเราอีก เรานี่นะครับจะเป็นฝ่ายเสียหายมากกว่านะ ถ้ามันต่อรองกันขึ้นมา ของเราเนี่ยจับได้ส่งกลับคืน แต่เขมรเนี่ย ถ้ามันเกิดมีการต่อรองกับเราอ่ะ เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ อย่าไปกันเลย อยู่เมืองไทยนี่แหละสบายที่สุดแล้ว